มา มา ข้าวปั้น มา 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 แม่มา ขอบคุณครับ อร่อยจังเลย เอาอีกหน่อย มา มา อร่อยจังเลย อร่อยจังเลย แม่นไผน่ะ เอาให้น้องกินนำนะ ให้น้องกินนำเด้อ มา มา แม่มัมหน่อย มา มา นี่ บีหมู่บอมมันบ่ โอ้ย อะ มา มา เอาไปกินนำแน่ว่า มา มา ป่วน ยัดใจ ยัดใจ